นี่ครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเกมของฟลุกกะโหลกนั้นคือเกมอะไร เกมที่เขาติดมากตอนนั้นแล้วเขาบอกว่า เขาโหดมากนะครับ จริงๆเขากาก War of Empires ครับ กด search เลย ไม่มีครับ เอ้ยเดี๋ยวเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ครับนี่ครับ เกมนี้เกมนี้ เกมนี้เลย เกมนี้เลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับกดผิดกดผิดครับ เกมนี้เพียง 23 เมก เขาบอกเขาโหดเขากาก
อะไรวะแม่ผงมาไก่ ไม่มีด้วยเหรอ
เชิญได้
ผมไม่เคยหมักเลยอ่ะ